เมืองอ้ายไหวแกอ้ายเมืองน้องไหวแกน้องยาทำใหาย้ยาผิดคอคมเห็งกันก็พอเทินกำเนิดเผ่าพันลาวขุณบุรมราชาธิราชหนึ่งไล่หนึ่งแสหนึ่งสับสไครเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเขากษัตริย์องค์ธมิตร ของชนเผ่าลาวไตที่สามารถแผ่อํานาจไปสู่ประเทศพามา่าประเทศจีนประเทศเวียดนามประเทศไทยและประเทศลาวในปัจจุบันมีนามว่าคุณบุลมลาซาธิราชและแต่ละประเทศก็มีการนําเสนอและการเล่าที่แตกต่างกันไปแต่ในทีน่นี้พวกเขาขอยกเอาสบับล่านสร้างที่มหาศิลาวิรวงเป็นคนเขียนมาเว้าสู่ฟัง ในเมื่อก่อนโลกมนุษย์หรือเมืองลุ่มแมนนขึ้นต้งต่อเมืองแถนและเมืองแถนได้ทรงปูลามซึง่งคุณเด็ดและคุณคารมาปกครองเมืองลุ่มนั่นก็คือโลกมนุษย์อยู่ต่อมาหลายปีคุณทั้งสามขาดการเหตพิธีบูชาแถนแถนจึงเกิดบันดาลให้นามถัวมเมืองคุณทั้งสจึงต่อเฮือ และพาขบครั่วของตนหนีขึ้นไปอยู่เมืองแถนเป็นการส่วคขาเพราะแต่น้ำแหงลงจึงพร้อมผ้ากันลงมาเมืองลุ่มอีกข้างโดยเลือกทำเลทองนั่นก็คือเขตนาน้อยอ้อยหนูเดียนเบียนฟูประเทศเวียดนามในปัจจุบันพญาแถนได้มอบค้อยนึงโตเพื่อมาสวยเห็ดไทยเห็ดหน้าวันเวลาผ่านไปหลายปีค้ายก็ตาย และก็เกิดมีเครื่อน้ำเต้าปุ่งออกมาจากคูดังควายต่อมาบนานเครื่อน้ำเต้าก็เกิดเป็นหมากและหมากนั่นก็เป็นหมากที่ใหญ่ผิดปกติจึงเอ่นว่าหมากน้ำเต้าปุ่งปุ๋งแปลว่าใหญ่ในภาษาลาวอยู่ต่อมาวันหนึ่งปู่ลามเซินได้ยินเสียงคนล้มกันมาจากหมากน้ำเต้าปุ่งน้วยนั่นจึงเกิดความสงสัย และเอาเล็กซีไปเฝ้าไฟเพื่อมาเจาะหมากน้ำเต้าพอได้เจาะก็มีคนหลั่งไหลออกมาที่มีทั้งผิวดำผิวเหลืองและผิวขาวพอพญาแถนหูขาวก็ทรงคุค้นคู่และคุณครองมาปกครองเมืองลุ่มแต่คุณทั้งสองผัดบอใส่ใจงดีต่อปรชะสะสนเกิดเป็นวันมีแต่ป้าปรชะสะสนกินเหล่าเมาสุรา เฮหามวลสื่นอันได้ส้างความโกลหนสับสนต่อเมืองลุ่มเป็นอย่างนักเพราะประสาชนบะหูธรรมะหากินเมื่อเป็นดังนั้นขุนเด็ดและขุนคานจึงขึ้นไปไายงานพญาแถนและขออันเชิญขุนบุลมลงมาเมืองลุ่มแทนจากนั้นขุนบุลมพร้อมด้วยครอบครัวจึงเสด็จมาเมืองลุ่มขุนบุลมได้สั่งสอนให้ประสาชน ผู้เหตุในไถนาะผู้ธรม,มาหากินจนพึงผ้าตนเองได้และจัดระเบียบเมืองลุ่มใหม่จนประชาชนเกิดมีความสงบสุขและประชาชนสามารถพึงผ้าตนเองได้จากวันนั้นเมืองลุ่มและเมืองฝ้าก็แยกจากกันศาสตราจารย์ขจรสุภาณิตนักวิชาการประวัติศาสตร์ไทยให้นิยมว่าเมือง้าของพญาแเทนนั้นอาจเมนาจาาจา็นอาณาจักรเทียน ถึงอยู่ตอนไตของประเทศจีนและลวงวิจิตผู้ที่มีบทบาทในประวัติศาสตร์และการเมืองไทยได้ให้ทัศนว่าอาณาจักรเมืองแถนหรือเมืองฝ้าอาจแมนอาณาจักรนองแสหรือนานเจ้าหรืออาณาจักรไอเหล่าที่มีความเก่าแก่และคุณบุรลมคือพีหลอกโกในภาษา,ษาจีนเป็นกษัตริย์องค์ที่หในปีคศส,สีส8พศ 1,271คุณบุลมมีพระเมรีสองพระองค์คือนางแอกแดงและนางยมพาพร้อมกับมีบุตรเจ็ดพระองค์ดังนี้องค์ที่หนึ่งมีซือวาขุนลอให้ไปปกครองเมืองสัวหรือเมืองล้านสร้างในปัจจุบันองค์ที่สองเปนเท้ายีพารานไปปกครองเมืองนอแต่หรือ1 2พันนา องค์ที่สามสามจุทรงไปปกครองเมืองไดเวียดหรือเมืองแกว้วองค์ที่สี่คุณไสพง์ไปปกครองเมืองเชียงใหม่หรือล้านนาองค์ที่ห้าเป็นคุณงัวอินไปปกครองเมืองโยธยาหรือล้านเพียองค์ที่หกคุณโลกกลมไปปกครองเมืองคำเกิดส่วนองค์ที่เจ็ดเป็นคุณเจืองไปปกครองเมืองพวนเชียงขวางและไฮโอวาดแกลูกทั้งเจ็ดว่าเมืองอ้ายไห้แกอ้าย เมืองน้องไว้แก่น้องอย่าได้ทำให้ยาพิษขอคมเหงกันก่อพอเถินนั่นบวาทานจะเป็นคนลาวคนไตคนไทยเฮาคือเลือดเนื้อเสื้อไขของคุนบูลมลาซาธิราชบรรพบรุษที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขา